สวัสดีครับ สวัสดีงามๆกับพ่อแม่พี่น้องคู่คู่คนครับแรงนี่ก็มาปากับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาได้แล้วก็ถึงเวลาครับที่น้องซุนฮีจะมามอบความสุขในการทำกับข้าวปื้นเมืองของกินดีๆล้ำๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันคู่คู่คู่คนนะครับเนาะจะกินลาบกินซ่าจะกินยำกบยำไก่กับกึดหาน้ำพริกลาบนะครับน้ำพริกลาบแม่นวลจันทร์นะครับนี่น้ำพริกลาบของเจ้าอำเภอเสริมงามนะครับใครอยาก กินก็เป็นมีขายร้านค้าทั่วไปหรือที่ผมเคยลงลิงก์ไปเนาะเบอร์โทรเป็นครับ รับรองว่าล้ำครับนี่ซองนี่นะ ถุงเดียวเอาอยู่ครับซองเดียวเอาอยู่รับรองว่าคือครับแรงนี่น้องซุนฮีก็จะพามายำไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับบ้านพ่อแม่พี่น้องยำกันก็ครับยำใส่น้ำพริกลาบเนาะครับเนาะ พอดีนี่อาไปเลี้ยงเจ้าตี่มาครับนี่นะเดี๋ยวนี้เพิกหนึ่งอาเอามาฮื้อเนาะจะมายำไก่ใส่วุ้นเส้นนี่ครับใส่วุ้นเส้นนี่สักเกิงหอ ท่านตีไหนเจ้าตี่ดีก็ได้กินหมูเนาะถ้าเจ้าตี่ไหนบ่พอดีก็ได้กินเปลี่ยนจากหมูเป็นแคบหมูจากไก่เป็นไข่ไก่นะครับ ผมบ้านพ่อแม่พี่น้องย้ำกันก็ครับถ้าบ่เคยย้ำนี่ลองเอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยไปทำถ้าบ่ลำฮึดไตครับป่ะเฮาไปย้ำกันเนาะย้ำไก่แบบสูตรน้องซุนฮีครับ เฮาก็ตั้งน้ำมาอุ่นไก่เนาะครับเนาะ ในนี่ก็มีจะไคร้นะครับจะไคร้แล้วก็ใส่เกลือใส่รสดีไปเหี่ยนะครับเนาะมาอุ่นไก่กันครับ พอดีเป็นก็เลี้ยงตั้งแต่เจ้าแล้วเนาะเลยต้องเอามาอุ่นกันนะครับ อุ่นตับให้ลูกบ่าวด้วยเหี่ย นี่ครับ วุ้นเส้นเขาใส่ไม่รู้นะครับรอนี่ให้มันห้อนก่อน ปะเอามาซอยผักที่จะมาใส่เนาะใส่อย่างพ่องกันครับ นี่แหละครับระหว่างที่เขารออุ่นไก่ให้มันสุกเนาะผักที่เขาจะมาใส่ ยำไก่ใส่วุ้นเส้นกับมีผักไผ่หรือผักแพรวนะครับหอมดวนหรือสาระแหน่ ต้นหอมหอมป้อมต้นหอมก็คือต้นหอมเนาะหอมป้อมก็คือผักชีแล้วก็จะมีหอมแดงซอยตัวเหี่ยครับรับรองว่าคือครับเอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยไปทำนะ เด็ดครับ นี่ นี่ ผักไผ่หอมดวนม้วนไปครับ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยกันกินแรงครับแรงนี่ ถ้าผมมีอย่างกันกินแรงกับมาแอวบ้านน้องซุนฮีไปครับ นี่ ซอยไปใครจะเอาหนาเอาบางกันแล้วแต่เนาะ นี่ ยำไก่ใส่วุ้นเส้นคือนะครับเมนูของคนทางเหนือเนาะ นี่ ยำใส่นี่ ซอยใส่นี่ซอยละไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องซุนฮีก็จะมาดัดแปลง น้ำพริกให้พ่อแม่พี่น้องได้พอเนาะเอาแขมาใส่กะปิเนี่ยนะครับมันสะดวกง่ายได้นะครับเราบ่ต้องมาคั่ว บัดแลบมาแคนแกนหอมป้อมแหมนะครับตู้คั่วพริกแหมกว่าจะแล้วเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะใจน้ำพริกลาบถุงเดียวนะครับ เอาอยู่เลยตู้คือนะครับน้ำพริกลาบเป็น เผ็ดนะครับใครบ่กินเผ็ดก็ลองใส่ทีละเล็กละน้อยกันนะครับน้ำพริกลาบแม่นวลจันทร์เนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับซอยจี ซอยไป พอวิดีโอพอน้องซุนฮีนี่พอให้จบๆนะครับจะได้ยะของกินจังจะได้ยะของกินล้ำๆนะครับ ไม่ใช่พอกำเดียวกดข้ามกดข้ามนะครับ พอแล้วก็ไปลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องซุนฮีนะครับ น้องซุนฮีจะได้มาเนี้ยของกินให้พ่อแม่พี่น้องพอกันกูแรงนะครับเนาะนี่ครับผักที่เราซอยเอาไปเก็บไว้เอามาเอามาตำน้ำพริกกันครับนี่ครับจำฉลากไว้นะครับแม่นวลจันทร์นะครับถุงเดียวเอาอยู่นะครับสองเดียวเนาะหุดออกมาครับหุดตื้นออกมาครับ หุดตื้นออกมาน้องซุนฮีก็จะมายำเนาะ ยำไก่ใส่วุ้นเส้น ยำแบบคั่วมีนะครับ นี่ครับแกะซองนี่ครับ มาตำใส่ รับรองว่าล้ำครับน้ำพริกลาบไปนะวันนั้นผมใส่ไปถุงเดียวเมียผมจมหมดแล้ว วันนี้จะลดแล้วครับ นี่ครับเราก็มาใส่กะปิไปเหี่ยน้อยนะครับเนาะเพิ่มความหวานความนัวให้กับ ยำไก่เขาครับ นี่ ตำไปครับมันเข้ากันเนาะเวลาเราไปใส่ยำมันจะได้บะค้อนครับ บะค้อนก็คือบัก ลืมเหมาะ <laughs> นี่ครับนี่ตำแล้วเขาก็เอาไปมีน้ำพริกเลยครับนี่นะไปมีน้ำพริกปะ นี่ครับในกระทะนี่เขาก็ใส่น้ำมันกับน้ำพริกลาบไปเนาะครับมาคั่วมีครับนี่นะ คั่วไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะครับนี่นะ นี่ครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆจอกลาบไปนี่นะครับเนาะ พุ่นก็จะเป็นต้มไก่ครับเราก็เอาวุ้นเส้นมาใส่ไปเลยครับ นี่ครับวุ้นเส้นเขาใส่เป็นนี้ คือนะครับวุ้นเส้นนี่กินแล้วยำแล้วต้องรีบกินนะครับยำไก่ใส่วุ้นเส้นติดแก๊สเลยครับนี่นะ มันมันจะกระด้างเนาะครับเนาะ น้ำแกงมันจะบะเรือครับนี่ แจ่แล้วไปฮะถ้ามันเย็นเขาค่อยมาฉีกไก่ครับ ต่อไปเขากันนี้ครับ มีน้ำพริกนี่ต้องค่อยๆมีนะครับ ใจห้อนน้ำพริกจะไหม้นะครับกินบะล้ำ นี่ครับ นะครับไก่ที่เขาต้มสุกแล้วเนาะเราก็มาฉีกครับ ไก่ไล่กระดูกเลยมันจะได้กินง่ายๆกาบหูดกาบหูดเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ดึงออกจากอีเลยครับนี่ ฉีกไปเลย นี่ ฉีกมันจะได้อรรถรสกว่าเขากกเขาหั่นเขาซอยเนาะครับเนาะ นี่นะครับเขาก็ตั้งน้ำให้มันเดือดนี่นะครับเนาะน้ำที่ต้มไก่นะครับ นี่เขาก็มาปรุงน้ำพริกครับใส่ไปเกึ่งซองก่อนนะครับใส่จิ้มใส่จิ้มเอาเนอะ ใส่กำเดียวเผ็ดนะครับกินมาได้เนาะ ครับผงชูรสลงไป ขาดความนัวไม่ได้ นี่ครับไก่เขาก็ เอาลงไปวุ้นเส้นเขาถึงอยู่ในหันละ นี่ครับนี่ ลูกเบาลึกไปลึกเงา โอ้โหใส่วุ้นเส้นเห็นน้อยนะครับจะไปใส่นักเสียหลาย มันจะอืดไปครับ นี่ อืม นี่ครับ จิ้มของเหกำเหรอ จับเบ๊ะเตะไหวก่อนครับนี่ อือหือ น้ำปลาให้น้อยครับ น้ำปลาให้น้อย นี่ครับ หอมป้อมต้นหอม ผักไผ่หอมดวน หอมแดงซอยจงลงไปครับ ปิดแก๊สเลยครับ นี่ครับ อืม พอเติบประมาณพี่น้องเฮ้ย หอมผักไผ่หอมดวน ต้นหอมหอมป้อม คือขนาดครับนี่ กินครับเข้าอุ่นๆร้อนๆเฮียเนาะ โต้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  อย่าบอกใครเชียวครับ จิ้มแหมรอบ รับรองว่าจับ อีกาครับ สุดยอด ถ้าบัดล้ำหึ่งไตครับ มา มากินข้าวแรงด้วยน้องซุนฮีนะครับ มาครับ แรงนี่มากินยำไก่ใส่วุ้นเส้นด้วยผมนะครับ ใครบ่เคยเนี่ยบ่เคยทำก็ลองเอาไปเนี่ยไปทำพอนะครับ ยำไก่ใส่วุ้นเส้นนี่ต้องรีบกินนะครับ กินอุ่นๆร้อนๆเนาะ เพราะว่ามัน ถ้ามันเย็นไปอุ่นไปนี่ วุ้นเส้นมันจะอืดกระด้างไปนะครับเนาะ นี่ก็มีผักไผ่นะ หอมเจียมเนี่ยครับ กินกับข้าวอุ่นๆร้อนๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องได้ยังกินแรงของครับ อู้ โหลูกบ่าวโกกใส่อะ ไว้กำลังซนเนาะ ขวบแปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับ คนที่สองกะสามเดือนปลายอยู่ ใส่น้ำพริกลาบด้วยครับ เขาบ่ต้องเป็นการไปตำเนาะ ไปตำไปคั่วพริกคั่วแกนหอมปลาหมูสปาสเปดมันยุ่งยาก เจียด้วยครับ นี่จำเข้าไปนี่ นี่ครับ อื้อหือ มันหอมน้ำพริกลาบครับ สุดยอด หอมกลิ่นมันแบบมาแคนแกนหอมป้อมนะครับเนาะ เครื่องเทศของคนทางเหนือนะครับ หอมผักไผ่หอมดวน ต้นหอมหอมป้อม ดับเบิลคือ กับแกล้มกับเหมาะนะครับนี่นะ ห่อนครับถึงวันนี้หน้าฝนจะได้บ่ฮู้เนาะ ฝนบัดตกแรงเหลือเกิน นี่กำลังมืดมาครับบ่ฮู้จะตกก่อ อืม เฮ้ย ผักไผ่หรือผักแพรวเนาะ หอมเจียม แกงน่องครับลูกบ่าวเต้า ว้าปิดประตูหลัง เออไม่ได้ปิดประตูหลังบ้าน และเข้าหลังบ้าน เมียไม่ได้อยู่ตัวลูกน้อยเนาะ เอานมไปยัดปากลูก อืม น้องบ่าวน่ะ นม นม นมอ่ะ เอ้า อืม ได้ครับ เนาะ อืม ได้ว่าจะเอาออกวิดีโอตัวนะครับ เอ้าให้เกิน ไทยพันทิพย์นี่กัวมาโจ๊กน้ำแกงเนาะ ห่อนอันตรายครับ เฮ้ย ย้ำขายก็ได้นะครับ ย้ำไก่นี่เนาะ แต่ห้ามเอากระดูกออกหมดนะครับ เอาออกกระดูกออกหมดนี่เจ๊งนะครับ <laughs> มันจะได้ดูนักขึ้นเนาะกระดูกเนาะ <laughs> เอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยขายนะครับ อันผม ย้ำไก่เด้อ ห้ามเอาใส่ น้ำถุงนะครับ น้ำพริกลาบ จิ้มพอก่อนเนอะ รสชาติเด็ดนะครับ เผ็ดฮ้อน ต้องไก่ใส่ก่อนเนอะครับ ห้ามใช้ใส่ทีเดียวนะ กับข้าวไปจะป๊อเปลืองครับ <coughs> กับข้าวไปจะป๊อเปลืองครับ เปลืองข้าวเว้ย หัว หัว ได้สองกรัม ดับเบิลกิ๊ก กิ๊กเข้านะครับไม่ใช่มีกิ๊กนะ <laughs> หัวจะแตกนะ นี่จำเข้าไป มันฟินนะครับ ตับกับขาให้ลูกเบาไปเนี่ย หอมเตรียมไปกินได้ ดีต่อสุขภาพนะครับ นัก วุ้นเส้นกับตัดให้ก่อนนะครับมาตัดเขาจะกินยาก ทุกคนไหนปักกับก้อมไก่อะ เนาะ เป็นแมวอยู่บางอาบน้ำ โอ้เข้าดีขนาด ฮ้อน เน็ต บ้านพ่อแม่พี่น้องไก่นี่ยำใส่พริกหนุ่มก่อครับ บ้านผมยำเนอะวันหลังผมจะยำให้พอครับ ใส่ก้อมก่อเฮีย ใส่หยังเฮีย ยำงูสิงเฮดิก้า <laughs> เน็ต ใส่ไปนักๆไปเลย สุดยอด หมดเข้าไปครับนี่บ่ต้องอาย อายครูบรรลุวิชาอายไม่ค่าบ่ได้กินข้าวอ่ะ อื้อหือ สมัครพริกเลยครับ มันล้ำ ล้ำล้ำ สุดยอดครับ วันพรุ่งนี้ น้องซุนฮีจะยะอย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้พอได้หันกันเนาะ ก็รอโปรดติดตามชมทางเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาได้ไหมครับ พ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยไปทำครับ ถ้าบัดล้ำน้องซุนฮีเตะครับ